นี่ตอนนี้นะคะน้ำมาอยู่ในสวนผลไม้ที่จังหวัดจันทบุรี
เดี๋ยว ลอย
แล้วตอนนี้ก็กำลังกินสลัด
รู้แล้วเดี๋ยวจะ
หวานมากๆเลยเพื่อนๆ
หวานอมเปรี้ยว
อันนี้หวานค่ะ เพราะว่าเป็น พันธุ์สุ
สุมา
มาลี มีสามพันธุ์ด้วยกัน มีพันธุ์หวานๆเหมือนน้องน้ำอ้า แล้วก็พันธุ์แบบว่าหวานอมขมกลืนแล้วก็พันธุ์ที่แบบว่ากินไม่ได้เลยขมปีอะไรแบบนี้นะคะ พันธุ์อะไรนะอาจารย์
นะพันมีพันหม้อนะพันหม้อ
น่ะพันธุ์นั้นแหละ
นะพันหม้อ
พันธุ์ของตากล้อง
<laughs>
อืมหวานจริงๆอ่ะ อร่อยมากๆ แล้วก็จะบอกว่าถ้าอยากได้ผลไม้เต็มอิ่มเต็มคำนะคะ หรือว่าแบบทั้งหมด ต้องแบบเดือนมิถุนายนเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งเพราะว่าเป็นเทศกาลผลไม้เมืองจันทบุรีนั่นเอง ตอนนี้ก็ ขอไปชมดูสละ เดี๋ยวให้มาดูชัดๆว่าสละเป็นไง โอ้โห สละลองกองมะม่วงมะม่วงเต็มเลยค่ะทุลงทุเรียน นี่เลยค่ะ อ้าว มีอาจารย์
ลองกอง
อืม
มีอาจารย์เป็นไกด์วันนี้มีความสุขมาก
อาจารย์จะพามากินลองกอง
อ่าลองกอง
นี่ลองกองอื้อหือเมื่อกี้ไปเจอลองกองลูกกระจิตลิด
ใช่
ตอนนี้เจอลองกองลูกใหญ่มาก
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้ไปเจอทุเรียนด้วย มีอยู่ลูกเดียว
ลองดูลองดูหวานไหมอ่าลองดูเนาะ
ไม่เหมือนตรงไหนเนี่ย ลูกกระโปรง
อืม
หาหวานยากแล้ว
อืมอร่อยมากๆเลยอ่ะ ผลไม้สดๆจากสวนค่ะ อ่าอืม กินสดๆเลย
มากินให้ดูอร่อยดิ
อืม
อืมอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องกิน
อืม
เอ้ยทำหน้าอร่อย <laughs> เหมือนมันโมโหหิวเลย กินเฉยๆเนี่ย เหมือนกินอาหารชิมอาหารอะ เออ
อืม
อืมอร่อยจริงๆอ่ะ
อร่อยเนาะ อ่านี่ยังไม่งอมจริงนะยังไม่งอม
โอ้ยยังไม่งอม
แล้วถามอาจารย์ดิใส่สารพิษไหม
แต่ไม่รู้ว่าหนูมาใหม่
อ่า
คะ
ยังงอมแล้วมาเดี๋ยวลุงน้ำน้องน้ำจองไว้เลย
อาจารย์
จองค่ะจองไอ้จองค่ะ
อาจารย์ใส่สารพิษไหมคะ
อาจารย์คะเอิมนี่ได้ฉีดสารพิษไหมคะ
ยังไม่ได้ฉีดตอนนี้ไม่ได้ฉีดเลยไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยนะ อยู่กับสวนเราร่มรื่นจริง ๆ นะ เหมือนคำขวัญที่บอกว่าน้ำตกลือเรื่อง เมืองผลไม้ พริกไทยพันธุ์ดี อัญมณีมากเหลือ เสื่อจันทบูรณ์ สมบูรณ์ทำเอ้ยไม่ใช่
มาใช่
สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กู้ชาติ รวมญาติกู้ชาติจันทบุรีนั่นเองโอ้โห
รวม อ่าเก่งมากเก่งมาก
วันนี้มาจะ <laughs> วันนี้ก็เกือบแล้วเกือบผิดคำขวัญไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่
อืม
อะไรนะ น้ำตก เรื่องน้ำตกเลยเรื่อง
ลือเรื่อง
น้ำตกเลยเรื่อง ผลเมืองผลไม้พริกไทยพันธุ์ดี อัญมณีมากเหลือ เสือจันทบูรณ์ สมบูรณ์ธรรมชาติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรวมญาติกู้ชาติจันทบุรีค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
อ่า
ที่สวนผลไม้จันทบุรีกับอาจารย์ที่พาเราไปดู อู่ของสมเด็จพระเจ้าตากสินเป็นอู่เรือกู้ชาติตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นั่นเอง วันนี้ก็ขอกินผลไม้กันนะ บ๊ายบาย กินทั้งแบบเปิดๆ อ้าว
ไป